เร็วๆทุกคน
คือตอนนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ปายพี่มีอะไรในเบลเนี่ยแหละช็อตเองตอนเนี้ย
<laughs>
ในหัวเบลนี่ blank เลยนะว่าเอ้ยเราจะทำอะไรดี
หนูก็แพ้พี่สิ ถูกไหม นี่ไง
หนูก็แพ้พี่สิ
<laughs>
ทุกคนกดเลยค่ะอยากดูอยากดูกด
จริงอะไร
ทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหม
อ่ะ
อ่ะพร้อมนะหลับตา
มือต้องเอาไว้ไหนไว้ข้างหน้าอ๋อ
แบบไม่ครับอย่างนี้
แล้วแต่อ่ะนะเป่าแบบตาด้วยกลุ่มเป่ายิงชุบดึง
อืม
เริ่มจ้า
เสมอ
เฮ้ยลงออก
เอาใหม่
เอาไหม
อ่ะนะเป่ายิ
พี่มีทำไมมันน่ากลัวจังอะ
ไม่น่ากลัวหรอก
ดึง ลืมตา
ว้าย
แล้วในหัวเบลอะใน sense เบลอะคือเบลชนะแน่ถ้าเบล
เออ
เออ
ถ้าเบลเอามือนี้ไว้อะ
เมื่อกี้ก็คิดในใจว่าถ้าฉันออกเนี่ยไปฉันแพ้แน่เลยฉันลืม
และอันเนี้ย
เหมือนกัน
ก็คอนเหรอ จริงป่ะ
จริง
เราไม่มีตัวเลือกอะไรอย่างนี้หน่อยหรอ
ลืมไง
แล้วก็คิดด้วยนะว่าจะแพ้
เอองูลืมอ่ะ
อยากแพ้ดิ
เออก็เฮ้ยก็นี่ดิ
คนชนะมีสิทธิ์สั่งหรือค่ะคนคนแพ้จ้าเรื่องอะไรดีจ้า
อืมขอถามค่ะ
อ่ะค่ะ
ฮะ
คนที่แพ้ต้องตอบ
อย่ามาผูกผ้าหมกเม็ดนะคะ
ครับ
และคำถามนั้นคือ
นะคะ
คือ
ชอบคนนิสัยยังไง
เฮ้
เออ
ย ชอบคนนิสัยไงหรอ
เออพร้อมอย่างพร้อมที่จะตอบอย่าง
พร้อมไหม
เออเขายิ้มเขายิ้มกลุ่มกลุ่มกลิ่มกลุ่มกลิ่มยังไงยังไง อ่ะตอบจ้ะ
เป็นยังไงสิ
เออ ตอบ
อ้าวอย่าไปอ่านเม้นต์ไปอ่านเม้นต์แล้วมันก็ยิ่งไปไม่ถูก
เอา เอาเหรอ
ใช่ อ่ะเปิดเปิดเปิดเพลงเปิดเพลงให้พี่มิหน่อยเปิดเพลงให้พี่มิหน่อย
ชอบ
เปิดเปิดเพลง
เปิดเปิดเปิดเพลงให้พี่มิหน่อยพี่มิเขาไปไม่ถูกแล้ว
ชอบ
ใครเอาบัตรออนมาท้าอีกแล้วเนี่ย
ชอบ ชอบ ชอบแบบ เอาเอาเอาจริงๆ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 คือพี่อ่ะชอบคนใส่ใจ
เอาความจริงนะ
อ่า
แล้วก็ชอบคนที่เรารู้สึกว่าเราอะพึ่งพาได้
อ่า นี่
เท่านี้เลย
อืม
ชอบคนใส่ใจ
ชอบคนใส่ใจ
เอาจริงๆชอบชอบคนที่เหมือนแบบว่า อ่ะเอาแบบจริงจริงๆนะ
ก็จริงเอาจริงๆเอาจริงๆเนี้ย
ชอบคนที่มี
อืม
ชอบคนที่แบบเหมือนมีแบบ passion นะมีวิสัยทัศน์ใกล้ๆเคียงกับเราเหมือนคนที่แบบ ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆอยู่แล้วเราเรารู้สึกว่าเราแบบมี energy
โอ้ยเหรอ
ใช่
พี่มันว่าคุณคุณมันเหมือนนิสัยกชเบลเลยอ่ะว้าย
ไม่ได้บอกว่าว่าเป็นใคร
ไม่พอพอเบลพี่รู้สึกว่าเบลเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วแบบทำให้คนรอบข้างแบบสนุกสนานมีพลังอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
ใช่ไหมใช่ไหม
เพราะว่าต้อง
ไม่ใช่ไหมใช่ไหมตอบก่อน
ไม่ได้
ใช่ไหม
<laughs> ชีเป็นสาววายนะ ชีเป็นสาววาย
ไอพี่ปายมันแสบนะ
เออ
กามค้างเลยเนี่ย
ไม่จะบอก ไม่จะบอกว่ามันเหมือนกับว่า บางทีอะเรา อย่างที่บอกว่าบางทีเราเหมือนมันมี give and take เนาะเหมือนบางทีเราให้ให้นู่นให้นี่ไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ energy คนอื่นไปอะบางทีเหมือนเราเองก็ต้องการได้รับเหมือนกัน
อืม
ทีนี้พอเหมือนเราอยู่ใกล้คนที่เขาแบบมี energy ให้เราอะเราก็จะแบบ happy แล้วก็จะเลือกเอาจริงถ้าสังเกตคือเชลก็จะเลือกอยู่แต่คนแบบนี้ที่มีพลังบวก
อืม เราจะเลือกอยู่กับคนที่เป็นเหมือนเรา
ใช่
ถูกปะ
ใช่
มันถึงจะส่งเสริมกันไงถูกป่ะ
ถูก
มันจะรู้สึกแบบเออบนโลกนี้มันไม่ได้มีเราคนเดียวที่ที่ ที่พร้อมที่จะมอบให้คนอื่นแต่มีคนที่เขาพร้อมที่จะมอบให้เราด้วยเหมือนกันใช่ปะ ใช่ไหมล่ะเอาอะไรล่ะอันนี้คือแปลให้อีกที
ก็ได้ ก็ถูก ก็ถูกก็ถูก
แปลให้อีกทีเฉย
นั่นแหละ ยังไม่รู้
เอาไม่รู้อะไรสรุปตอบความจริงไหมเนี่ย
พูดจริงๆพูดจริงๆถูก
ยังไม่รู้อะไรก็ถามเฉยๆว่าถูกไหม ใช่ไหม
ใช่
เออแค่นั้นแหละ
เออ
โอเค
แล้วอยากแก้มือไหม
แก้มือ
เอามา
เอาเขาอยากชนะให้ได้เลยอ่ะ
หนึ่ง
เป่ายิงชุบดึง ลืมตา โอ้ยมันตรงกันสองรอบ
หนูจะยอมพี่ไหม
หนูตั้งใจจะยอมนะเนี่ยตาเนี่ยจริงหนูตั้งใจว่านี้หนูแพ้แน่
จริงเหรอ
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
อ่าอีกทีอีกทีหนู
อ่ะ
หลับตาเป่า
จะจะแพ้ให้พี่หนูจะแพ้พี่มีเลย
อ่ะ
เออดูสิเป่ายิงชุบ ดึง โอ้ยลืมตา
นี่หนูตั้งใจแพ้แล้วพี่มีทำไมไม่ออกค้อนเรา
เธอรู้ไหมว่าคู่ก่อนหน้าโชว์แบมิน่ามันเป่าชนกันแบบนี้ห้าครั้งนะ
จริงเหรอ
เพราะแล้วเขาบอกว่าใจตรงกัน
เขาก็
แต่เธอสองคนน่ะตอนนี้สามครั้งแล้ว
สามครั้งแล้ว
เราไม่ต้องปล่อยชุบอย่างเดียวก็ใจตรงกันได้
เออชงเอง
ไม่เอาไม่ไม่ไม่ตรงจะแพ้จะแพ้เร็วๆหนูจะแพ้
เป่ายิงชุบ
ฉันดีไม่ออกเหรอ
ดึง
เฮ้ย เอาดีๆเบลลืมตาหรือเปล่า
พี่หมีก็ หนูไม่ได้ลืมเอาหนูสาบาน
เบลลืมตาหรือเปล่าอ่ะ
หนูสาหนูสาบานต่อหน้าไอ้อาร์มเลย
โอเค เอาถ้าโอ้โหไม่น่าเชื่อถือก็ไม่ใหญ่ไม่น่าเชื่อถือก็ไม่ใหญ่
หนูไม่ได้ลืมตาจริงๆ
โอเค
อีกครั้งสิลองอีกครั้งสิ
อ่ะอันนี้มี
อันนี้อันนี้ได้ชัวร์อันนี้ชัวร์อันนี้ชัวร์
หนูแพ้หนูหนูแพ้ให้เลย
อันนี้ชัวร์
อ่ะชัวร์
เป่ายิงชุบ ดึง ลืม
เฮ้ย ได้แล้ว
จริงหนูเออเห็นไหมสักที ในที่สุดเบลก็แพ้แล้วสำเร็จ
เชล
สายยอมต้องนาน
เชลจะเลือก
คุณรู้คุณรู้ปุ่มแล้วเหรอ
แป๊บเดียว
โอ้โห โอ้โหเกมคุณจริงจังมาก
ฉันจะเลือกเล่นเกม
อ่ะคุณจะ
เห็นเขาบอกเขาอยากกิน
คุณจะสั่งหรือคุณจะถามอะ
ฉันจะสั่งให้คุณกินหมูฝอย
อ่า
กับฉัน
ว้าย
ฉันขอเลือกเส้นก่อน
คุณหิว
ฉันหิว
เสิร์ฟเกินแก
อันนี้คุณหิว
นี่นี่มันมีอะไรแบบนี้ฉันเลือกอันยาวๆฉันจะไม่ นี่ นี่อันนี้
อย่างพี่ปายเขาไปจริง
ชีไปจริงชีปวดฉี่เหรอ
ชีไปจริง
ชีปวดฉี่เหรอ
ชีไปจริง ชีไปจริงนะนะ
คือไม่เห็นหนูบอกอยากกินหมูฝอย
ใช่
ตอนแรกพี่จะได้อีกอันแต่ว่าพี่เห็นหนูอยากกินหมูฝอยพี่ให้หนูกิน
แล้วตอนแรกจะให้หนูกินอะไร
ตอนแรกมีมี
ไม่ไม่ได้เรื่องกินหรอ
ก็มันก็มันก็อยู่ใน list
มันก็อยู่ใน list ด้วย
ที่เห็นคนอื่นเขาเล่นกัน
เออ
อยากเล่นกับหนูบ้าง
อ๋ออยากเล่นกับหนู
เพราะไม่เคยมีใครมาเล่นด้วยหรอก
ไม่มีใครเล่นกับพี่เลย ทำไมมันดูน่าสงสารแปลกๆทุกคนครับยอดนิ่งมากเลย
ใช่ไหม จริง
ยอดนิ่งมากเลยยอดไหลเลยได้ไหมคะ
ก่อนก่อนจะเล่นค่ะหมูฝอยยาวมากในนี้อันนี้ยาวสุดแล้ว
ปักหมูฝอยให้หน่อยได้ไหมคะปักหมูฝอยหน่อย
ยาวมาก
เขิน หมูฝอยค่ะทุกคนร้อยเก้าสิบบาทใครกดได้ถูกกว่านั้นกดเลย